น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ สุดอัศจรรย์ 3 คำสั้นๆ เอาไปท่อง พลิกชีวิต บันดาลโชคลาภ หลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องเล่าประสบการณ์จากลูกศิษย์หลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ ผมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ประมาณปี 2532 ช่วงไหนหลังจากเลิกงาน หากมีเวลาว่างจะไปส่งน้ำให้หลวงปู่ ต่อมาหลวงปู่ดำริอยากก่อสร้าง อยากได้ที่ดินหรือที่ป่า ก็มีผู้หญิงสองคนมาถวายเงินหลวงปู่1 ล้านบาทถ้วน ถามเขาว่าทำไมมีเงินถวายเยอะจัง เขาเล่าว่าเขาถูกหวย 100,000 บาท ส่งน้ำหลวงปู่เสร็จ หลวงปู่เมตตาเล่าถึงวิชานี้ให้ฟัง คาถาที่ใช้บริกรรมภาวนา คือคาถา ปะ จะ ขะ การภาวนาต้องแต่งขันครู ขันน้ำดอกบัว 8 ดอก เมื่อถูกหวยแล้วต้องแบ่งเงินออกเป็น 3 ส่วนตามความเหมาะสม ทำบุญ 1 ส่วน ใช้เอง 1 ส่วน เลี้ยงครอบครัว 1 ส่วน เงินทำบุญเอาไปทำเรื่องอะไรก็ได้ ทำสะพาน สร้างฝาย ขุดสระ ทำถนน แต่ต้องให้เป็นส่วนรวม หรือทำบุญกับวัด วันนั้นเขาได้ทำบุญกับหลวงปู่1 ล้านบาททันที หลวงปู่จึงเล่าการภาวนา 1. การวางอารมณ์ก่อนภาวนา คือการทำจิตใจให้สบาย วางความทุกข์ไว้ทั้งหมด หนี้สิน ปัญหาครอบครัววางไว้ก่อน 2. การถือศีลขณะภาวนา หลวงปู่จะเน้นให้ลูกศิษย์ถือศีลห้า หากเราสังเกตลูกศิษย์มีทุกประเภท ลูกศิษย์บางจำพวก หลวงปู่ให้ถือศีลห้าวันละ 30 นาที อย่างผมถือศีลห้าได้ขณะนอน ลูกศิษย์บางคนถือศีลห้าได้ตลอดเวลา นี่บุญของเขา วิธีการภาวนามี 3 วิธี ให้เลือกใช้ตามจริต หรือตามความถนัดของแต่ละคน 1. บริกรรมคาถาแบบเปล่งเสียง จะเปล่งแบบตะโกนดังๆ หรือออกเสียงแบบเบาๆ ว่า ปะ จะ ขะ ไปเรื่อยๆ หรืออาจจะภาวนาหน้าโต๊ะหมู่ เอามือประนมบริกรรมคาถา หรือทำงานไปด้วยบริกรรมไปด้วย 2. ใช้สายประคำ อาจจะใช้ประคำมือหรือประคำ 108 เม็ด วางจิตไว้ที่เม็ดประคำ บริกรรมคาถา ปะ จะ ขะ แบบออกเสียง หรือว่าภาวนาในใจก็ได้ บริกรรมปะจะขะครั้งหนึ่งเสร็จ ก็เลื่อนเม็ดประคำไปอีกเม็ดหนึ่ง แบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะเหนื่อย 3. ภาวนาแบบอานาปานสติ โดยการภาวนาตามลมหายใจเข้าออก การภาวนาแบบนี้ต้องเคยฝึกสมาธิแนวพุทโธ หรือยุบหนอพองหนอมาก่อน จะทำได้ง่าย โดยกำหนดจิตในใจว่าคาถา ปะ จะ ขะ ตามลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าบริกรรมว่า ปะ จะ ขะ หายใจออกก็บริกรรมในใจ ปะ จะ ขะ เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ จะชำนาญ สำหรับขันบูชาครูโชคลาภ มีองค์ประกอบที่สำคัญ 5 อย่าง 1. กรวยดอกไม้ 8 ดอก ควรเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หากหาไม่ได้ อนุโลมดอกไม้อย่างอื่นได้ 2. เทียนขี้ผึ้งแท้หนัก 1 บาท 8 เล่ม 3. ดอกบัว 8 ดอก ดอกบัวสีอะไรก็ได้ มีข้อห้าม ห้ามพับกลีบดอกบัวโดยเด็ดขาด 4. ผ้าขาวยาว 5 ศอก หรือผ้าสบง 1 ผืน 5. เงินธนบัตร 20 บาท ขันบูชาครูโชคลาภนี้ ใช้แต่งภาวนาเฉพาะคราวจำเป็นต้องขอโชคลาภเท่านั้น มีเพียงกรวยดอกไม้กับดอกบัวเท่านั้นที่ต้องทำในแต่ละครั้ง ส่วนเทียน ผ้าขาวหรือผ้าสบง และธนบัตรให้ใช้เป็นสิบสิบปี ลูกศิษย์เล่าต่อว่า ต่อมาในปี 2548 หลวงปู่บอกให้เพิ่มเทียนเล็ก 1 ซอง กับเทียนใหญ่ขนาด 6 นิ้ว 1 กล่อง ขันทั้งสองแบบนี้ ภาวนาได้ผลทางโชคลาภไม่ต่างกัน ดอกบัวสำหรับภาวนานำมามัดรวมกัน เตรียมขันใส่น้ำสะอาด ใช้ไม้หรือวัสดุสำหรับวางเทียนสองเล่ม วางที่ขันน้ำขณะภาวนา ดอกบัวจะอยู่ได้ประมาณ 4-5 วันก็จะเหี่ยว โชคลาภจะปรากฏในความฝันแล้ว ขั้นตอนการสมาทานศีล การอธิษฐาน เมื่อพร้อมจะภาวนา หลวงปู่หงไม่เน้นการตกแต่งร่างกายด้วยผ้าขาว ตัวเราชอบชุดแบบไหนก็สวมชุดนั้น 2. เมื่อพร้อมแล้วให้กราบพระ สมาทานศีลห้า 3. หากสวดอัญเชิญเทวดาบทสักเคได้ให้สวด หากสวดไม่ได้ก็ไม่ต้องสวด 4. การอธิษฐานเพื่อขอโชคลาภ หลวงปู่ว่า ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุด ว่าเราจะขอโชคลาภทำไม การขอต้องเพื่อทำบุญเพื่อส่วนรวม เช่น สร้างโบสถ์วิหาร วัดวาอาราม โรงเรียน ถนนหนทาง ฝายกั้นน้ำ หรือสาธารณประโยชน์ ห้ามอธิษฐานว่าปลดหนี้เสียค่าเทอมลูก ผมบอกในตอนต้นแล้วว่า ใช้อุบาย เมื่อได้โชคลาภแล้ว ค่อยแบ่งเงินเป็นสามส่วน การอธิษฐานนี้กำหนดจิตให้นิ่ง ประมวลความดีที่ทำมาทั้งหมด เช่น ช่วยกฐินผ้าป่า บริจาคช่วยส่วนรวม สร้างพระ ห้ามคิดถึงด้านไม่ดีเด็ดขาด แล้วกำหนดจิตขอโชคลาภในเรื่องนั้นๆ พอเสร็จการอธิษฐานก็เริ่มภาวนาต่อไป 4. การบริกรรมภาวนาด้วยคาถา ปะจะขะ สามพยางค์ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพัก ในการภาวนานั้นควรภาวนานานเท่าใด ก็ให้ดูความเหมาะสม ไม่สั้นเกินไป และไม่ทรมานกายตัวเองมากไป ระหว่างการขอโชคลาภควรภาวนาบ่อยๆ ตามสมควร เช่น เวลาเดิน ขณะขับรถ ทำงานบ้าน หรือในอิริยาบถอื่นๆ ด้วยได้ยิ่งดี 5. หากภาวนาไป 4-5 วันแล้ว ยังไม่ปรากฏความฝันหรือนิมิต ก็ให้งดภาวนาสักระยะไปก่อน 6. ระหว่างขอโชคลาภให้สำรวมในศีลห้า สำรวมวาจา ไม่บ่นว่าจน ว่าเหนื่อย พูดแต่ด้านบวกเสมอๆ 7. เมื่อฝันได้โชคแล้ว ต้องงดบอกคนอื่นโดยเด็ดขาด ยกเว้นบอกระหว่างสามีภรรยา ส่วนใครจะซื้อตามเป็นเรื่องของเขา หลวงปู่บอกว่าบุญคนไม่เท่ากัน อีกอย่างเทวดาครูบาอาจารย์รับสัจจะเราแล้ว ต้องการสงเคราะห์เราแล้ว หลวงปู่หงท่านจะเน้นย้ำให้ลูกศิษย์ปฏิบัติศีลห้าเป็นสำคัญ ลูกศิษย์อาจจะถือบริบูรณ์ได้ไม่เท่ากัน แต่วิชาโชคลาภนี้ต้องถือสัจจะ สัจจะนี้หมายถึงตอนที่เราอธิษฐานขอคือการตั้งสัจจะ ว่าหากมีโชคลาภจะทำเรื่องอะไร ลูกศิษย์สายวิชาโชคลาภนี้ เขาจะรีบนำเงินมาทำบุญทันที ไม่รอว่าอีกสัปดาห์ค่อยมาหรือค่อยทำ สัจจะนี้เป็นสัจจะต่อเทวดา ต่อครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชา หากใครถือสัจจะไม่ได้ เทวดาหรือครูบาอาจารย์ก็จะลงมติเลิกช่วยคนนั้นๆไปเลย หลวงปู่บอกไว้ว่าถึงวันนั้นให้ช่วยบอกลูกศิษย์ให้รู้การภาวนาขอโชคบ้าง แต่ก่อนผมถือว่าหลวงปู่จะเดินทางพระอรหันต์ เมื่อปี 2556 หลวงปู่เล่าที่บ้านรับรองที่จังหวัดระนองว่า ครูบาอาจารย์เทพพรหมฤาษีลงมติยกเลิกให้ปู่เป็นมหาโพธิสัตว์ ยอมรับว่าตลอดชีวิตของหลวงปู่ท่านเป็นมหาโพธิสัตว์จริงๆ พอมาปี 2557 หลวงปู่ก็ละสังขาร พระคาถาที่เป็นหัวใจของสายวิชาหลวงปู่หง ขอพรได้เจริญกรรมฐานก็ดี เพราะแต่ละบทมีความหมายอันลึกซึ้ง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ ปะจะขะ นะเมติ หรือนะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นะเมติ ปะจะขะ นี่เป็นพระคาถาที่เราคงคุ้นเคยกันดี เพราะมักจะมีกำกับบนวัตถุมงคลของหลวงปู่แทบทุกชนิด เพราะเหตุว่าพระคาถานี้เป็นคาถาที่สามารถใช้ท่องเพื่อปลุกเสกสิ่งของก็ได้ ใช้เพื่อเป็นอารมณ์กรรมฐานก็ได้ หรือใช้สำหรับขอพรต่างๆก็ได้ หลวงปู่ท่านว่าดี108ประการ ตัวคาถาแต่ละบทนั้นมีความสำคัญ อย่างเช่น นะโมพุทธายะ นั่นก็คือการระลึกถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ได้แก่พระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า พระโคตมะพุทธเจ้า และพระเมตไตรพุทธเจ้า เมื่อตั้งต้นด้วยพุทธคุณแล้ว อะไรๆ ก็ดีทั้งหมด นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นั่นเป็นบทที่ใช้เสกของป้องกันอาวุธ ป้องกันปืน กันระเบิด หรือกันภัยต่างๆ สามารถภาวนาเป็นพุทธานุสติกรรมฐานได้ เพราะการระลึกถึงพระพุทธเจ้าย่อมเป็นบุญแน่นอน ภาวนาบ่อยๆ ดีนักแล ปะจะขะ นั่นเป็นบทที่ใช้สำหรับขอพร ขอโชคลาภจากเทพ พรหม เทวดา เทพเจ้าเหล่าเซียน กุมารทอง แม่นางจัน ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยบุคคลที่ภาวนาคาถาบทนี้ จะต้องภาวนาด้วยความไม่โลภ แต่ให้ภาวนาจนใจสะอาดดุจแก้ว แล้วจึงขอพร เมื่อทำได้บ่อยๆ จะมีโชคลาภเข้ามา ค้าขายก็ดี ในบางรายนั้นอาจฝันถึงโชคลาภ หรือหนทางในการแสวงหาลาภก็เป็นได้ ส่วนนะเมติ ถือว่าเป็นคาถาหลักของหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญก็ว่าได้ เพราะพระแม่ธรณีนั้นเป็นเทพนารีที่มีผูกพันกับหลวงปู่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆ หลวงปู่เล่าว่าเจอผู้หญิงร่างกายกำยำผิวคล้ำ มาดักไล่จับท่านที่ยังเด็กที่หน้าป่าช้า พอจับได้จะให้ดื่มนมจากอก ตั้งแต่นั้นมา ท่านก็ได้วิชาพระแม่ธรณีอยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดพระแม่ธรณี ตะกรุดกันโรคเป็นต้น นะเมติ แปลว่า ยอดน้ำนมของพระแม่ธรณี เป็นคาถาแทนความเมตตาอันไม่มีประมาณของมารดาต่อบุตร และต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลก เมื่อภาวนาเยอะๆ ก็จะเป็นเมตตามหานิยม เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ให้เรานั้นมีน้ำใจเหมือนแม่ธรณี ที่ไม่เลือกว่า แม้ใครจะเป็นคนดี คนเลว เป็นพระราชา เป็นโจร ก็มีสิทธิ์อาศัยบนพื้นธรณีนี้เช่นเดียวกัน บุคคลที่สวดบทนี้แล้ว พึงทำใจให้สะอาดไม่ขุ่นมัว มีแต่ความเมตตากรุณาต่อกัน ดุจดังพระแม่ธรณีที่ทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อเรานั้นภาวนารวมทั้งสามบทจนใจสะอาดดุจแก้วแล้ว ท่านจะเป็นบุคคลที่เทพพรหมรักษา เทวดาคุ้มครอง ซื้อง่ายขายคล่อง หลวงปู่ท่านเรียกว่า คาถาหงส์แก้วสารพัดนึก นอนแล้วปัญญาปลอดโปร่งและโปร่งใส นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินล้าน เราปรารถนาเอาเอง นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ